สวัสดีครับเกอร์ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ React Reaction กับคลิป Animation vs Minecraft Short ตอนที่ แปด กันแล้วผมนะ เราก็มาเรื่อยๆรัวๆครับผมนะ ทุกท่านก็ยังสนับสนุนกันดีเช่นเคยกดไลค์กันเยอะอีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้ผมไม่ขออะไรมากอยู่ที่ หกพัน ไปทำให้เกินทุกครั้งนะ และจะมารัวๆผมนะ โอเค ถ้างั้นก็อย่าให้เสียเวลาเรามาดูกันต่อเลยผมนะ หลังจากตอนที่แล้วนี่ก็มีการฆ่ากันเกิดขึ้นแล้วผมนะ หลังจากที่สงบสุขมานาน ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะยิ่งเลวร้ายและรุนแรงขึ้นอีกแค่ไหน <laughs> มันคงไม่ฆ่ากันรัวๆหรอกมั้งผมก็คิดไปโน่นเออ ตอนนี้มีชื่อว่า The Nether เดี๋ยวไปโลก The Nether นี่ไง ก็มาดูกันเป็นไงผมนะ โอเคไหมเช่นเคยครับผมนะเฮียแกก็โปรโมท Minecraft Server ตอนนี้ยังมีอยู่วะ <laughs> เซิร์ฟเฮียแก <laughs> สีฟ้าว่าไง กินเค้กกินไป อืม อร่อยไหม อือฮึ เจ็บเจ็บอ่าไกลหมดแล้วเออหรืออันหนึ่งแบ่งเพื่อนไหมเอ้ย <laughs> ทำไมเลย อืม ขอกินมั่ง นี่เหรออ่า อืมเอาดิ เอ้า โอเค ก็ทำใหม่ได้เออใช่ไหมคราฟเค้กรู้วิธีนี่โอเคนี่มีเพิ่มดีมากโอ้ ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ยไอ้นี่จากตัวจาก Nether ผมนะต่อยต่อยผู้ชอ น้อยแน่ เป็นไรบ้าเองเจ้าใบเค้กหล่น <laughs> เค้กหล่นพื้นกินได้ไหมโอ้ มีแสงอะไรอยู่ตรงนั้นนะผมเนี่ยปีนขึ้นมานั่นอะไรอ่ะ อืม อืม มาไงวะเนี่ยเข้าไปแล้วอ่ะ <laughs> คนอื่นนะ อ๋อ เป็นประตูใครแม่งมาสร้างไว้ในโฟลเดอร์นี้วะ <laughs> มาสร้างอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะไปสองคนเลยแล้วคนอื่นนะ ฟ้ากับเขียว โอเคเด่น ประเด็นคือใครมาสร้างไว้ <laughs> เข้ามาในโลกแห่ง Nether ผมเนี่ย <laughs> โลก Nether แบบสองมิติ <laughs> ด้วยเนี่ย อืมแบบเดินออกข้าง และดูเป็นเกมใหม่ไปเลยนะพอเห็น Nether แบบสองมิติแบบนี้ Nether มาริโอ <laughs> อยู่กันครบก็ผมนะพวกศัตรูที่เจอได้ Nether อืมเป็นไงแล้วพวกเองจะทำอะไรกัน อืม เป็นไง เออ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 มาอ่ะมาอ่ะอู้ยาเข้ามาอ่ะเออ อย่าลืมว่าถ้าไม่ไปตีมันมันก็ไม่ตีเองครับผมนะเออไอพวกนี้ ก็อย่าเผลอไปตีแล้วกันเพราะถ้าตีปุ๊บแม่งมาทั้งโลกเลย <laughs> เคยลองมาแล้วโอ้นั่นอะไรอืม แร่อะไรเคาะทะลุอย่างนี้ก็ได้เลย <laughs> โอ้ อืมควอสเป็นแร่ที่สวยมากอยู่นะ อืมไปขุดกันเถอะเย้ปอกแปะปอกแปะขุดควอตขุดควอตเอ เอ้า เผลอไปทุบโดนเอาแล้วผมนะแม่งมากันทั้งเซิร์ฟเวอร์ เอออุ้ยนั่นแหละนรกครับผมนะเออดีแกว้าวเขียวกับฟ้า ตะลุย Nether อ๋อแล้วก็มีปราสาทตรงนี้ด้วยโอ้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  เกิดอะไรขึ้นมองไม่เห็นโอ้โหมันมาเพื่อนมาด้วยมากันทั้งแก๊งไอ้นี่โอ้ยวิ่งนี่มึงโอ้ยโดนดักหน้าโอ้ขึ้นข้างบนโอ้โห เป็นผมเจอขนาดนี้ผมกระโดดน้ำตายกระโดดลาวาตาย <laughs> เยอะเกินที่ไหนโอ้ นั่นแหละ กระโดดซะนะ <laughs> เนอ จะรอดได้ยังไงวะเดี๋ยวแม่งโอ้มันจะบอกนะกระโดดขึ้นไปบนตัวมัน <laughs> ยาโอ้โอ้ยปล่อยไฟใส่กระโดดหลบอืมไปอยู่บนตัวแม่งเย่ ในเกม Minecraft กระโดดขึ้นหัวแม่งได้ป่าวะ ไม่แน่ใจนะไม่เคยลอง <laughs> โอ้ย what the fuck พลิ้วโคตรเลยนี่ไปดาแมนอ๋อแล้วควบคุมได้ด้วยจริงเหรอ <laughs> ใช่เหรอหันไปทางนู้นปล่อยไฟใส่แม่งเลยโอ้ยตัวนี้ชื่ออะไรชื่อก๊าซหรืออะไรใช่ปะถ้าจำไม่ผิด เออ แหมควบคุมยิงไฟรัวๆนี่มันเกมอะไรวะเนี่ยใช่ Minecraft อยู่ปะเนี่ย <laughs> ถ้าในเกมทำได้แบบนี้จริงก็ดีดิ โอ้ สีฟ้าทำลายเอง What What the fuck ต่อยกลับไปโอ้โห โคตรปลิวปล่อยไฟแล้วก็ดาบสะท้อนว่าแต่เองรู้ได้ไงว่าดาบสะท้อนไฟได้ <laughs> รู้ได้ไงฟ้า ตอนผมเล่นครั้งแรกผมยังไม่รู้เลย <laughs> สีฟ้าบอกตูเซนดีเว้ยเอ้ยนี่เอาเปล่า เดี๋ยวนี้อ้าว ทำไมไม่เอาแล้ว อ๋อเหนื่อยไม่ไหวกลับเถอะ <laughs> พอแล้วที่นี่อ่ะ หืม ทำไมเลย นั่นอะไร โน่น อะไรอ่ะ เห็นอะไรเขาไงโน่นอืม อ๋อวัด อ้าว เอ๊ะสีม่วงเหรอนี่เป็นครั้งแรก นั่นใครอ่ะ โอ้ สนใจผมนะแล้วเองก็เลยจะกลับเข้าไปนั้นจะโผล่ไปที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย คนม่วงนี่อันตรายนะเนี่ยเข้าไปเจอหุ่นสยองทำไง <laughs> เฟรดดี้ reference อ้าว นี่มีเรื่องต่อเหรอ
Hey guys, so as always, visit.
What โอ้ โอเคครับผมนะอืมผมกดไลค์ไว้ก่อนเลยแล้วกัน
Also, I wanted to
นี่เป็นครั้งแรกผมนะที่เนื้อเรื่องแลจะดูมีต่อปกติแล้วจะจบในตอนไงเออพอตอนนี้ทำอะไรทำอะไรเสร็จจบอันนี้เหมือนมันจะมีต่อเป็นเนื้อเรื่องยาวครั้งแรกๆเลยปะเนี่ย โอ้น่าสนใจผมนะเราไปดูตอนที่เก้าต่อเลยแล้วกัน น่านี่ไงมีตอนต่อด้วยครั้งแรกที่มีเนื้อเรื่องต่อกันแบบนี้ มาที่ Nether แล้วเจอใครก็ไม่รู้ผมนะเป็นคนม่วง เออ เขาจะเรียกเฟรดดี้มากัดหัวพวกเอง แล้วก็ตามเข้าไปโดยไม่รู้ว่าจะไปโผล่ที่ไหนด้วยโอ้ จะไปโผล่ไหนโผล่ในโลก Minecraft หรือไปโผล่คอมพิวเตอร์ชาวบ้านเขา <laughs> คอมพิวเตอร์ชาวบ้านเขาจริงๆด้วย คนละโปรแกรมเลยแค่ อันนี้น่าจะเป็นอะไร Linux หรือ Apple อะไรสักอย่างมา เออหน้าโปรแกรมแบบเนี้ย น่าจะมาจากโน้ตบุ๊ก มั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดูดิ โคตรต่างเลย Word PowerPoint อะไร cursor หาย นี่มันมือถือป่ะเนี่ย <laughs> อ๋อไม่อ่า Apple Apple ใช่ Apple อ๋อแล้วก็สร้าง Villager ไว้อยู่หน้า Windows Apple ผมนะมึงทำได้ด้วยเหรอ <laughs> อ่ะ ชาวบ้านมา พวกนี้เพิ่งเคยเห็นชาวบ้านมาสวัสดีครับ มา อ้าว เขาฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องปะ เออหวัดดีครับท่านวรยุทธ์ <laughs> ใส่ชุดแลดูเหมือนเจ้าวรยุทธ์จริงเลย อ้าว ยกไปไหนเนี่ย <laughs> พาไปไหน อืมอ้าว โอ้ พาเข้ามาในหมู่บ้านอ่ะ โอ้โห แล้ววิลเลเจอร์พวกนี้แหละดูจะฉลาดกว่าวิลเลเจอร์ธรรมดาเนี่ย พาเข้ามาพักลงเตียมอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่เก๊กูออกโออะไรเนี่ยมองเห็นสีม่วงๆนั่นม่วงม่วงนั่นอืมน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้ตัวม่วงใช่ไหม มีธีมสีม่วงๆมาเรื่อยๆแล้วโหแล้วก็มีธงม่วงๆด้วยโอ้โห ไอ้ม่วงตั้งตัวเป็นราชาผมนะเอาควอตไป ควอตไป อ๋อมันมาฟาร์มควอตแล้วก็มาแจกจ่ายให้วิลเลเจอร์ทำตัวเป็นราชาว่างั้น อืม เจ้าเป็นใครเอ๊ะอะไรเอ๊ะเอ็งควอตนี่ดูอ้อตัวเหมือนกันเลยแต่คนละสี เอ๊ะ อืมนั่นควอต นี่กูก็มีเยอะด้วยเย่ มีเหมือนกัน อืมเอาโอ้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 วิลเลเจอร์บอกมีเหมือนกันแล้วมีเหมือนกันแล้วโอ้เอาไปดิอยากได้แบ่งให้ได้อ้าวสีม่วงบอกเขาเฮ้ย ตูซาโดดเด่นไอ้นี่โอ้ยบังอาจ กล้ามาหมิ่นราชาได้อย่างไร เล่นมันโอ้โห นี่คือเองสร้างเองตั้งตัวเป็นราชาเองเหรอ แต่เวลาพวกเราเล่น Minecraft กันเราก็ทำอย่างนี้แหละ <laughs> เราคือผู้สูงสุดของโลกนี้ เออข่มเหงวิลเลเจอร์ไม่ต่างกัน <laughs> ขังตัวอีกนะ จะขังได้แล้วเพราะเองมีของโคตรเยอะเลยเออเนี่ยขุดออกไปก็จบแล้ว <laughs> อืมนึกว่าจะอยู่ออกไม่ง่ายเลยเย้ <laughs> อ แล้วทำยังไงครับผมเนี่ยโอ้อ้าวเว้ย what โอ้โหเอาโกเลมมาตบกลับไปแล้วก็สะถมใหม่ ก็เห็นแล้วว่ามันขุดได้ถมใหม่มันจะอยู่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่อะอะไร นี่มีทองนะเว้ยเป็นก้อนเลยนะ ไม่อ้าวเนี่ยมีหลายทองด้วยนะเว้ยเอ๊ะโอ้โอเค อืม อืมแหมน่าสนใจเอามานี่เอามานี่อืม เปิดให้ <laughs> เย้ ไปเดี๋ยวโกเลม อืมทำธุรกิจได้ดีโอเคครับ พวกนี้บอกต้องมีทองและขีดจำกัดครับอยากได้เท่าไหร่ก็บอกโอ้ ได้ไป หนีได้ไงนี่เอ้ยมีทอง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 อ่ะอืมเอาไหม เอ๊ะแงะแมวไอ้พวกนี้ไม่ชอบ emerald มากกว่าทองบอกรู้สึก <laughs> แอะแอะแอะทองนี่เป็นไงล่ะทอง นี่ emerald อ๋อแลกเป็น emerald โอเคมีอีกนะอ๋อ emerald อ่าโอเค มันเป็นคนให้ไม่ใช่เป็นคนรับ emerald emerald แลกไป emerald ล่อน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  พวกเองไปเอามาจากไหนเนี่ย emerald กันเยอะแยะมากเอาไปเอามาเย่เอาไปไอ้ใครอยากได้อีกเอาไปเย่เอออยากได้อะไรบอกมาเออ ราชาบอกอะไรของมันเอ้ยพวกเอง emerald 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 what the emerald what <laughs> อะไรคือ emerald ตัวม่วงของผมนะบอกอืมแต่ตัวม่วงไม่น่าจะมีของเท่ากับพวกเรานะ พวกตัวหลักนี่มันมีบล็อกพิเศษนั้นด้วยตัวม่วงไม่น่ามีอะไรแบบนั้นวะโอ้ยไอ้แย่มันมันมัน เขียวฟ้าบอกกูเพลอเลยโอ้โหเป็นไงเราเป็นไงเรา popular เหมือนจัดคอนเสิร์ต <laughs> ตัวม่วงบอกไอ้พวกนี้แม่งมาทำอะไรกับโลกตัวนี้ฮะ <laughs> มันมีเยอะขนาดได้ยังไงไม่ไหวแล้วต้องเล่นนี่ เอาแม่งเลยเออ อะไร โอ้ ไปไหนวะเนี่ย <laughs> ประชาชนไปไหนหมดเฮ้ยไปไหนกัน อืม จะทำอะไรอ้าว มาที่บัลลังก์ราชาทำไม เออเออเอาสร้างเองเลยอ๋อได้ของได้บล็อกที่ได้แจกมามาสร้างเองเลยผมนะโอ้โห รอมานานและได้ของปุ๊บตัวสร้างและเอาควอตที่ได้มาใช่ไหมมาทำบล็อกควอตแล้วก็สร้างของสร้างอะไรด้วยตัวเอง จะสร้างอะไรกัน อืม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  อ๋อสร้างเป็นตำหนักราชาให้อ่ะเป็นไงเออไม่ได้ว่าจะทรยศอะไรนะสร้างตำหนักให้ใหม่เลย โอ้ ประชาชนเขารักเราอย่างนี้เลยเลย อืม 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 ต้องดูพวกนายใหม่ นี่เอาไปเองก็ราชาเองก็ราชา โอ้โห เอาไปเย้ ไป อืม อ่ะได้ได้ได้ <laughs> เออเซอร์ไพรส์ครับผมนะ กลายเป็นว่าพวกวิลเลเจอร์ช่วยสร้างตำหนักให้ ตรงนี้ อืม มีทางลับ อู้ พาไปไหนกันล่ะ <laughs> คือตอนนี้ชอบเราจนพาเรา โอ้ ไปสู่ Ender Dragon เหรอ นี่ที่นี่ คืออะไรเลย นี่ ตรงเนี้ย มานี่ อืม แล้วทำไมจะพาเราไป Ender Dragon ทำไม นี่ เอ๊ะ ปิ้ว โอ้ ได้ยินเสียงไหม ไป โอ้ เอออืม ตามดีไหม มาถึงนี่แล้วก็ อืม ไปก็ได้ โอ้ ตอนต่อไปไล่ Ender Dragon เหรอ โอเคผมนะ นี่เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยนะ คือมันกลายเป็นตอนยาวที่มีหลายตอนติดต่อกันเนื้อเรื่องไหลไปครับผมนะ แม้จะมีเรื่องแค่เขียวฟ้าคนอื่นไม่รู้หายไปไหนครับผมนะ แต่ว่าเนื้อเรื่องต่อๆกันมาแบบนี้นี่เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ก็ต้องมาดูกันนะผมว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไง จะไปเจอ Ender Dragon แล้วอ่ะ ก็ชนะก็จบแล้วเนี่ย แต่ว่ามันยังมีอีกตั้งหลายตอน <laughs> ไม่น่าจะจบครับผมนะ เออแม้จะเหมือนผมเจอ Ender Dragon แล้วจบซีรีส์เลยแบบนี้ไม่น่าใช่ แต่ก็โอเคผมนะคือการ reaction ตอนที่ แปด และ เก้า ผมนะ ใครชอบคลิปนี้เลยก็ไลค์ให้แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำให้ผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมดู part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ goodbye หน่อย good night พิว